สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแวะปั๊มน้ำมันนะคะ พาน้องพิ้งมากินเค้ก แล้วก็เดี๋ยวแม่จะพาดูอะไรนะ วันนี้น้องขิงไปโรงเรียนค่ะ
ไป
มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง
มี
มีปลา มีปลาอยู่นี่ค่ะ ปลาอยู่ในนี้นะ
มีเป็ดค่ะ
มีเป็ดด้วยเหรอคะ
ค่ะ
น้องขิงไปไหนคะ
น้องสี
วันนี้น้องพิ้งมารีวิวเอง วันนี้น้องพิ้งมารีวิวเองนะคะ
ไปเซเว่น
อากาศเย็นดีเลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูปลาไหนปลาอยู่ไหน
อยากไปทำตู้นั่น
ปลา
ค่ะ
ปลา มันต้องให้อาหารปลา ปลามันจะอยู่โซนโน้น นี่ไงน้องพิง นี่ไงปลาอยู่นี่ ปลาอยู่ตรงโน้นไงคะ โน่น ปลาอยู่แถวนี้ ใช่ เห็นปลาไหมคะ เห็นปลาไหม
เหมือนปลาค่ะ
ไอ้สีชมพูตรงนี้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ มันจะเป็น
ค่ะ
ไข่ของหอยเชอรี่
เราดู
ปั๊มน้ำมัน ทางนี้กัน
เรา
ไหนคะ น้องพิงจะนั่งตรงไหนคะ
น้องตัวนี้
นั่งเป็ดเหรอ
น้าเป็ด
นั่งเป็ดนะ ปึ๊บ คึบ อุ้ย เย็นไหมคะ น้องพิงเดินเลยค่ะ น้องๆใครอ่านป้ายอันนี้ออก คอมเมนต์แม่ด้วยนะคะ
ไทย
ฮะ ขึ้นอีกไหม
อย่าไป ไทย
ฮิปโป ฮิปโปสีชมพู ป้ายนี้ใครอ่านออก เม้นแม่ด้วย
เรื่องอะไร
ขึ้นไหมคะ แป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย หยอดเหรียญนะ5 บาท หยอดเลยค่ะหยอดกันตรงนี้ หยอดลงเลยหยอดตรงนี้เลยหยอดตรงนี้ หยอดเลยค่ะหยอดลงไปเลย ค่ะแล้วหนูเอาอาหารปลามาหยิบอาหารปลามาลูก ค่ะ ไปเดินไปเลยค่ะ เดินไปทางโน้นค่ะเดินไปเลย
อะไรแล้ว หันตา หันตาเลย
เดินไปค่ะเดินไป
หันตา
น้องพิงนั่งลงตัวนี้ก็ได้ ให้ทีละเม็ด เทเลยลูกเทเลยค่ะ พิง นุชเนี่ยกำอย่างนี้ อย่างนี้จับอย่างนี้ อุ้ยมาแล้ว เนี่ยตรงนี้ค่ะ เก่งมากเลย